งั้นผมไปก่อนนะครับแม่
จ้ะ ผักสดๆมาแล้วจ้า ผักสดๆจ้า
อย่ามาว่าฉันนะพี่ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้โหขนาดนั้นเลยไงเดี๋ยว โอ้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
ป้าเดินภาษาอะไรของป้าเนี่ย ดูดิกางเกงฉันเลอะหมดเลยเนี่ย
พี่เบใจเย็นๆสิคะเราไม่ควรลดตัวไปทะเลาะกับคนแก่ๆจนๆแบบนี้นะคะดูสิคะเดินแทบจะไม่ไหวแต่ต้องมาหอบผักเร่ขายแบบนี้อีกป้าคะชีวิตป้าเนี่ยคงจะลำบากน่าดูไม่มีลูกไม่มีหลานคอยดูแลอุ๊ยหรือว่ามีลูกแต่ว่าลูกไม่รักคะ เราเกิดมารวยเขาเกิดมาจนถึงจะอยู่คนละชนชั้นกันแต่เราควรจะมีจิตเมตตาให้กับคนชั้นต่ำเยอะๆนะคะ
จริงด้วย คนเราเนี่ยมันเกิดมามีไม่เท่ากันนะเนาะ
ป้าคะป้าเกิดมาจนเนี่ยก็ต้องอดทนนะคะห้ามมีปากมีเสียงรู้ไหมคะเดี๋ยวคนรวยเนี่ยเขาจะได้ให้เงินไว้ใช้ไงคะ พี่เบคะพี่พอมีเศษเงินไหมคะให้ป้าเขาหน่อยสิคะ
พี่ดูแป๊บนึง ก็มีอยู่นิดนึงอะ อ่ะป้า
อุ๊ยพี่เบ โยนเหมือนโปรยทานเลยนะคะ คุณป้าคะรีบเก็บสิคะจะได้เอาไว้ต่อชีวิตไงคะ
โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย
ขอโทษทีค่ะป้าพอดีฉันมองไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะป้า พี่เบคะ มือคนยากจนเนี่ยจะหนากว่ามือผู้ดีอย่างเราไหมคะคงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเนาะ ไปกันเถอะค่ะ
คนเราหน้าตาดี แต่สันดานไม่ใช่จะดีเหมือนหน้าตา
เชิญทางนี้ครับ
แม่ครับ นี่แม่นัดผมมากินข้าวแต่จองห้องส่วนตัวไว้แบบเนี้ยแม่บอกผมมาตรงๆดีกว่าว่าแม่นัดลูกสาวบ้านไหนไว้ผมอีก
รู้ทันแม่อีกแล้วคราวเนี้ยเป็นลูกสาวเพื่อนแม่เอง เขาคุยไว้เยอะเลยนะว่าสวยน่ารักจบมาจากเมืองนอกเลยนะ นี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย โทรมาแล้ว ฮัลโหลเธอว่าไง อะไรนะกำลังจะขึ้นเครื่องไปเมืองนอกมีธุระด่วน อ้าวและที่เรานัดกันวันนี้ล่ะ อ๋อจะส่งลูกสาวกับลูกชายมาแทนแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนลูกเธอ อ๋อจะส่งรูปมาให้ดูก่อนได้ได้งั้นส่งมานะ
ว่าไงครับแม่
เขากำลังจะขึ้นเครื่องอะแต่เขาจะส่งรูปมาให้ดูก่อนก็ดีนะจะได้เห็นหน้าเห็นตากันก่อนไง
ครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับถ้าแม่จะสั่งอะไรเพิ่มเนี่ยแม่สั่งได้เลยนะ
จ้ะ อ่ะรูปมาแล้ว นี่มัน โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย
ขอโทษทีค่ะป้า พอดีฉันมองไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะป้า พี่เบคะ มือคนยากจนเนี่ยจะหนากว่ามือผู้ดีอย่างเราไหมคะ คงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเนาะ ไปกันเถอะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เราจะให้คนแบบนี้มาเป็นแฟนลูกเราไม่ได้
ตาพี่เบดูสิว่าเราเจอใครอ่ะ
เออว่ะหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
นี่พี่จำป้าที่เล่หอบผักขายเมื่อวานไม่ได้หรอ
เฮ้ยใช่จริงด้วย แล้วนี่ไปเอาเสื้อผ้าสร้อยกระเป๋าใครมาใส่เนี่ยหรือว่ามันอยากชุบตัวเป็นคนรวยวะ
หรือว่าพนักงานจะพาเรามาผิดห้องวะ ก็ถูกแล้วนี่หว่า แสดงว่าเพื่อนของแม่เนี่ยยังไม่มา แล้วป้าคนนี้แอบเข้ามาแน่เลย พี่เบย์ฉันว่าเราหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า นี่ป้าจ๊ะ ถึงป้าจะใส่เครื่องประดับหรือชุดราคาแพงเนี่ย ไม่ได้ทำให้อีกามันกลายเป็นหงส์ขึ้นมาหรอกนะจ๊ะ พี่เบย์ฉันว่าป้าเนี่ยต้องขโมยของคนอื่นมาแน่เลย เราช่วยกันถอดแล้วเอาไปคืนเจ้าของกันดีกว่านะพี่
อย่านะพวกแกจะทำบ้าอะไรกันเนี่ยอย่าเข้ามานะ
พี่เบย์เร็วๆสิ เดี๋ยวคนอื่นก็เข้ามาเห็นหรอก
ได้เลยจ้ะน้องรัก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดื้อนะใช่ไหม ฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าเสื้อผ้าแกสกปรกแกยังจะอยากได้มันอยู่ไหม ว้าย พี่เบย์จับมันไว้ ฉันจะเอาน้ำร้อนฆ่าเชื้อโรคให้ป้าแก
อย่านะตามช่วยแม่ด้วย
เด็กป้าไม่มีใครช่วยป้าได้หรอกนะ
นี่พวกคุณคิดจะทำอะไรอ่ะ
ตามช่วยแม่ด้วย
พี่ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้หน้ามันคุ้นๆนะเว้ย
พี่ใช่นักธุรกิจหน้าใหม่ไฟแรงที่รวยมากๆใช่ไหมพี่
พี่ว่าใช่ว่ะไอ้ผู้ชายคนนี้มันได้รับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นแห่งปีอะ
เฮ้ย แล้วอย่าบอกนะว่าป้าที่ขายผักหาบเล่จนๆเนี่ยจะเป็นแม่ของคุณตั้มอ่ะ
ใช่ นี่แม่ผมเอง แม่ครับเมื่อไหร่แม่จะเลิกขายผักสักทีอะตอนนี้บ้านเราก็ไม่ได้จนแล้วนะครับแม่อีกอย่างผมเป็นถึงประธานบริษัทส่งออกอาหารแปรรูปรายใหญ่นะครับที่ถ้าใครมาเห็นเข้าว่าแม่ผมหาผักเล่ขายเนี่ย เขาก็คงคิดว่า ผมเนี่ยเป็นลูกอกตัญญูไม่เลี้ยงดูแม่แน่ๆเลย
จะให้แม่เลิกขายแล้วไปนั่งนั่งนอนนอนน่ะแม่ก็เหงาแย่สิ ให้แม่ขายผักนี่แหละดีกว่า อีกอย่างหนึ่งอ่ะบ้านเรามีได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะแม่หาผักเล่ขายนี่แหละ แม่ไม่อยากเลิกอาชีพนี้เลย
ครับแม่ ก็ถ้าแม่ทำแล้วสบายใจเนี่ยต่อไปนี้ผมก็จะไม่ห้ามแม่แล้วกันครับแต่แม่ต้องสัญญากับผมนะ ว่าถ้าแม่เหนื่อยหรือแม่ไม่สบายเมื่อไหร่เนี่ยแม่ต้องโทรหาผมทันทีเลยนะ
แม่รู้แล้วมาส่งหาบมาให้แม่ได้แล้ว
คุณตั้มคะพอดีแม่ของกี้ให้มาพบคุณตั้มวันนี้นะคะ
สวัสดีครับคุณตั้มผมเบนะครับเป็นพี่ชายของกี้เองครับคืออย่างนี้แม่ให้ผมพากี้เนี่ยมาพบคุณตั้มครับเพราะว่าพวกคุณสองคนเนี่ยจะมั่นหมายกันเร็วๆนี้ครับ
นี่พวกคุณทำกับแม่ผมขนาดนี้ ยังคิดจะมั่นกับผมอีกเหรอ
ก็มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะค่ะคุณตั้มกี้จะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าป้าที่หาบเล่ขายผักเนี่ยจะเป็นแม่ของคุณตั้มอะ
อ่ะใช่ครับถ้าพวกเรารู้เนี่ยนะครับจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดเลยครับ
ถึงจะรู้หรือไม่รู้คุณก็ไม่มีสิทธิ์พูดจาดูถูกและรังแกคนอื่นแบบนี้
แหมคุณป้า พวกเราสองคนเนี่ยก็แค่ล้อเล่นเองนะคะ ยังไงพวกเราสองคนเนี่ยก็ขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ
มันสายไปแล้ว ฉันไม่รับเธอเป็นลูกสะใภ้ฉันหรอก
ถึงแม่ผมจะรับและให้อภัยพวกคุณ ผมก็ไม่มีทางรับผู้หญิงที่ดูถูกแล้วก้าวร้าวกับแม่ผมมาเป็นภรรยา
แต่แม่ของคุณกับแม่ของฉันเนี่ยตกลงที่จะให้เราสองคนมั่นกันแล้วนะคะ
ต่อให้ตกลงกันไปแล้วเนี่ยก็ยกเลิกได้ครับ เพราะผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยมันไม่คู่ควร แล้วก็ไม่มีค่ามากพอที่จะมาเป็นภรรยาผมแม่ครับ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องแม่เรื่องนึงครับ
อะไรเหรอลูก
ผมขอให้แม่เลิกคบกับแม่ของพวกเขา
อะไรนะ
อะไรนะ
เพราะผมเชื่อว่าแม่กับลูกเนี่ยก็ต้องมีนิสัยคล้ายกัน ธุรกิจที่แม่จะทำร่วมกับพวกเขาเนี่ย ยกเลิกไปให้หมดนะครับ ผมไม่อนุมัติ
ได้เลยลูก แม่ก็ไม่อยากช่วยเหลือ และเกี่ยวข้องกับพวกสายเลือดแย่ๆแบบนี้
เราไปกันเถอะแม่
คุณตั้ม
อย่ามาแตะต้องตัวผม ผมรังเกียจแล้วขยะแขยงพวกคุณ ครับ
ไป
เพราะพี่คนเดียวเลยเรื่องมันถึงเป็นแบบนี้อะ
อะไรของแกวะมาโทษฉันได้ไง
ก็ถ้าวันนั้นพี่ไม่ไปด่าอีป้านั่นน่ะฉันคงไม่โดนยกเลิกงานมั่นแบบนี้หรอก
ก็เพราะแกนั่นแหละทำตัวไม่ดีคนบ้าอะไรใจร้ายกับปีศาจเอาน้ำร้อนไปสาดใส่แม่เขาอะเป็นฉันเนี่ยนะก็ยกเลิกงานมั่นไปแล้วคนบ้าอะไรอยากให้มาแต่งงานผู้หญิงใจร้ายอย่างแกวะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีอ่ะเขาก็ยกเลิกงานมั่นไปแล้วอ่ะแม่เรายิ่งบอกให้จับผู้ชายคนนี้ให้ได้เพราะว่าเขารวยมากอ่ะแล้วตอนเนี้ยบ้านเรากำลังจะล้มละลายทำไงดีอ่ะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพราะแกนั่นแหละ
พ่อพี่ต่างหาก
เอาก็เพราะแกนั่นแหละ
พ่อพี่
โอ๊ยเพราะแกนั่นแหละเขาไม่ใช่คนที่จะมาแต่งงานกับฉันถ้าแกเนี่ยดีเรื่องประเสริฐศรีแล้วฉันเป็นคนเลวเนี่ยเขาก็ต้องแต่งงานกับแกอยู่ดีแต่ว่าแกมันชอบทำตัวเป็นคนแบบนี้ไงฮะทำเป็นผู้ดีสุดท้ายก็ใจหมา เฮ้ย บ้าแล้วไงเฮ้ยหยุด
บิว ชุดร้านเนี้ยมีแต่ราคาแพงๆแม่ว่าเราไปซื้อร้านอื่นเถอะ
อืม
งั้น เอาสองตัวนี้ไหมคะคุณแม่ ราคาถูกดีค่ะ
แปลกจัง ทำไมสองชุดเนี้ยราคาถูกจังล่ะ ราคาหลักร้อยเองอะ เนื้อผ้าการตัดเย็บอะก็ดีกว่าราคาหลักหมื่นอีกนะ
งั้นคุณแม่เอาสองตัวนี้นะคะ ราคาหลักร้อย มันถูกดีค่ะ
ได้จ้ะ
อ้าวดา ลูกสะใภ้พามาซื้อเสื้อร้านนี้เหรอ
เอาติ๊ก เธอก็มาซื้อเสื้อร้านนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่ แต่เอ๊ะ ฉันได้ยินว่า ลูกสะใภ้เธออะซื้อชุดราคาถูกๆหลักร้อยให้เหรอ
ฉันไม่ชอบของแพงน่ะ แก่แล้ว ของแพงน่ะใส่ไปทำอะไรกัน ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ
หืม ปากก็พูดว่าไม่ชอบของแพง ไม่ชอบเพราะลูกสะใภ้ไม่มีปัญญาซื้อให้ละสิ
ขอโทษนะคะคุณป้า พวกเราสองคนเนี่ย ขอตัวไปคิดตังค์ก่อนนะคะ
วาสนาแก คงสู้วาสนาฉันไม่ได้ละสิ ถึงได้ลูกสะใภ้ คนละเกรด
หมายความว่ายังไงคะ ลูกสะใภ้คนละเกรด
ก็เห็นเห็นกันอยู่อะ ว่าเธอกับฉันอะ มันคนละระดับกัน ถามจริง ทำงานอะไรเหรอ ถึงได้มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าแค่ราคาหลักร้อยให้แม่ผัว
ฉันจะทำงานอะไรอ่ะ มันก็เรื่องของฉันค่ะ ไม่เกี่ยวกับคุณ ขอตัวก่อนนะคะ
แอน แม่เลือกชุดเลยนะ
ได้ค่ะคุณแม่
เอาสองตัวนี้ค่ะ
ได้เลยครับ ทั้งหมด800 บาทครับ
จ่ายบัตรนะคะ
ได้เลยครับ อันนี้ครับ รับสลิปด้วยไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่คะ ไปค่ะ
เสื้อราคาไม่กี่ร้อยอ่ะใส่แล้วระวังคันนะดา
งั้นป้าเนี่ยก็เลือกตัวที่มันใส่แล้วบินได้เหมือนนกนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
ดูมัน อีนางเด็กไม่มีมารยาทมาพูดจากับผู้ใหญ่แบบนี้ได้ไง สมกับเป็นลูกสะใภ้นางดาจริงๆ อีพวกบ้านนอก แอนไปดูชุดกัน แอน แม่เอาชุดนี้แหละ
ชุดนี้เลยเหรอแม่ มันแพงไปนะแม่
ก็มันเป็นผ้าลูกไม้จากสเปนมันก็ต้องแพงสิ
แม่ แต่เนี่ยมันราคาเท่ากับครึ่งหนึ่งของเงินเดือนหนูเลยนะ แม่เลือกตัวที่มันถูกกว่านี้หน่อยได้ไหมอะ
อะไรกันเนี่ย อ่ะก็ได้ก็ได้ ไปดูทางโน้นกัน แม่เอาชุดนี้แหละถูกที่สุดในร้านแล้วเนี่ย
แม่ 5,000เนี่ยนะ เนี่ยเหรอถูกที่สุดในร้านแล้ว
ใช่ครับคุณลูกค้าชุดนี้ถูกที่สุดในร้านแล้วครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อกี้สองแม่ลูกคนนั้นน่ะเขายังซื้อเสื้อผ้าไปในราคาหลักร้อยอยู่เลย
แอน ถ้าเธอจะซื้อชุดหลักร้อยให้แม่ แม่ไม่ยอมนะแบบเนี้ยขายขี้หน้านางดาแย่เลยสิ
นี่คือใบเสร็จรับเงินของลูกค้าคนเมื่อกี้ครับ
25,000หมายความว่าไงอะ
ความจริงแล้วชุด2ชุดนั้นไม่ใช่ราคาหลักร้อยหรอกนะครับหนึ่งชุดในนั้นเป็นชุดที่แพงที่สุดในร้านอีกด้วย แต่ที่ลูกค้าได้ยินแบบนั้นเป็นเพราะว่าคุณบิวเป็นลูกค้า VIP ของร้านเป็นคนขอเอาไว้ครับ อ้าวสวัสดีครับคุณบิว
สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วยนิดหน่อยค่ะ
ได้สิครับสำหรับลูกค้า VIP อย่างคุณบิวเรายินดีช่วยอยู่แล้วครับ
พอดีว่าวันพรุ่งนี้ค่ะฉันจะพาแม่สามีมาซื้อเสื้อผ้าเป็นของขวัญวันเกิดให้ท่าน ฉันอยากให้ท่านเนี่ยได้ใส่เสื้อผ้าดีๆแต่ถ้าท่านรู้ว่าเสื้อผ้าที่ร้านเนี่ยมีราคาแพงๆท่านต้องไม่รับแน่ๆเลยค่ะ ฉันอยากให้คุณช่วยโกหกเรื่องราคาได้ไหมคะ
แบบนี้นี่เองได้เลยครับคุณบิว
ขอบคุณนะคะ
นี่ลูกสะใภ้นางดาเป็นลูกค้า VIP แถมยังซื้อชุดให้มันราคาตั้ง20,000 บาทงั้นเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้ฉันไม่ยอม ฉันจะต้องซื้อชุดราคาแพงที่สุดในร้านเหมือนนางดามัน
แม่ จะบ้าเหรอชุดราคาต้อง20,000ใครจะไปซื้อไหวฉันไม่มีปัญญาหรอก
ไม่รู้แหละ ฉันอุตส่าห์โม้ไว้กับมันตั้งเยอะ ฉันไม่ยอมน้อยหน้านางดามันหรอก
แม่ ฉันซื้อไม่ไหวหรอกเงินเดือนฉันน่ะแค่18,000เองถ้าเกิดว่าแม่จะซื้อราคาตัวละ1,000 2,000เนี่ยฉันก็ยังพอไหว
ร้านเราไม่มีเสื้อผ้าตัวละ1,000 2,000หรอกนะครับ
แม่ถ้างั้นเราไปซื้อร้านอื่นกันเถอะแม่ไป
แบบนี้แม่ก็ขายหน้าแย่สิโถ่
ไปเถอะ แม่ แม่จะไปไหน
ก็ไปเรียกแท็กซี่กลับบ้านนะสิ
แม่แต่แท็กซี่มันแพงนะฉันว่าเราขึ้นรถเมล์เหอะนะ
พวกคุณสองคนไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
นี่ รถเธอเหรอ
ใช่ค่ะรถฉันเอง
โห นี่เธอมีรถหรูราคาเป็นล้านขับเนี่ย ผ่อนใช่ไหม
ไม่ค่ะซื้อเงินสดเลยค่ะ
เป็นไปไม่ได้ เธอไปเอาเงินมาจากไหนถึงได้ซื้อรถแพงๆได้ขนาดนี้
ทำไมจะไม่ได้ล่ะติ๊ก ก็ลูกสะใภ้ฉันน่ะเป็นเจ้าของธุรกิจรายได้เดือนหนึ่งอ่ะเป็นล้านๆเลยนะ
ปกติอ่ะฉันก็ไม่ได้ขับรถคันนี้หรอกค่ะแต่ว่าเห็นว่าแม่สามีเนี่ยอายุเยอะแล้วก็เลยออกรถคันนี้มามันนั่งสบายอะค่ะ
แล้วนี่มารถอะไรกันล่ะ กลับด้วยกันไหมฉันจะบอกให้ลูกสะใภ้ฉันไปส่ง
ไม่เป็นไร เรากลับเองได้
แม่แต่ว่า
เงียบไปเลยยายแอน
ถ้างั้นเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ
แม่เนี่ย จะไปปฏิเสธพวกมันทำไมเนี่ยฉันอดได้ขึ้นไปนั่งบนรถหรูๆเลย
ถ้าไม่ปฏิเสธ พวกมันสองคนก็รู้สิ ว่าเรามารถเมล์กันน่ะ เจ็บใจจริงๆ ทำไมนะ ฉันไม่มีลูกสะใภ้รวยๆแบบนางดามันมั่ง
แม่ ทำไมพูดงี้อ่ะ แล้วแม่จะไปไหน
ก็ไปขึ้นรถเมล์สิถามได้